Officer?
โอ
All right, all right, I'll get my bag.
้ เฮ้ยมันเห็นมันเห็น
I hope Mary's...
เออ โอ้โห โดนพบ ใช่ไหม โอ้โห
This should get the crates moving again.
โอเค เรียกรวมทหาร แล้วก็ อันนี้หมุน อันนี้ลงไปข้างล่าง แล้วก็เคลื่อนเข้ามา ก็หมุนชืบ แล้วก็ยกขึ้น ยก เออย้อนลงไป
That's it.
เออ เรียบร้อย เขาจะเห็นเราไหม เขาไม่น่าเห็นเราหรอก เราอยู่ข้างล่าง มัน perfect มาก ว้าว เราจะหลบหนีได้แล้ว
Hold on, Herman.
โอ้
I'm coming.
รอก่อนนะเฮอร์มัน ฉันกำลังไป
They really are hiding at Evergreen South.
ไม่มีอะไรนะท่าน ไม่มีอะไรหรอก